โคตรเก่งแต่ไม่ได้เลื่อนยศ ทำไมพลโทบุญสินพาดกลางถึงอดเป็นพลเอก ถ้าพูดถึงทหารไทยยุคนี้ที่โหดมั่นลุยแบบไม่กลัวใคร ต้องมีชื่อแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินพาดกลางติดโผแน่นอน เขาคือแม่ทัพภาคที่สองผู้คุมแนวชายแดนไทยกัมพูชาแถบสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชื่อแม่ทัพกุ้งดังเปรี้ยง เพราะจัดหนักในประเด็นชายแดนไทยต้องศักดิ์สิทธิ์ ลงพื้นที่เองปะทะเองตะโกนข้ามแดนเอง ราวกับหลุดออกมาจากหนังสงครามยังไงอย่างนั้น พี่แกไม่ใช่นั่งเย็นๆสั่งการบนโต๊ะหรู แต่ลุยเองทั้งกลางวันกลางคืน บางคืนก็นอนเต็นท์กับทหาร แจกพระแจกเงินเติมใจให้ลูกน้อง คนแถบนั้นรักแกมากยิ่งกรณีเขตแดนที่มีปัญหากับกัมพูชา อย่างกรณีปราสาทตาเมือนธมแม่ทัพกุ้งยืนข้างแผ่นดินไทยเต็มตัว อ้าวพอถึงฤดูการแต่งตั้งตำแหน่งดันไม่มีชื่อขึ้นพลเอกสักที ทำไมวะ คำตอบคืออายุราชการจะเกษียณตุลาคมนี้ เหลือไม่ถึงสี่เดือนจะเลื่อนแล้วอยู่แป๊บเดียวก็ไม่มีประโยชน์ โครงสร้างกองทัพมันซับซ้อนส่วนใหญ่สายแม่ทัพภาคที่หนึ่งเท่านั้น ที่มีลุ้นขึ้นผู้บัญชาการทหารบกหรือเลื่อนยศสูง เกมการเมืองในกองทัพมีแคนดิเดตรุ่นเดียวกัน รุ่นถัดไปที่คิวรอเพียบ ระบบมันไม่ได้เลือกจากเก่งอย่างเดียว แต่ต้องมีสายด้วย ข่าวลือหนักๆว่ามีคนบางกลุ่มไม่ปลื้มแนวทางแข็งกร้าวของแม่ทัพกุ้งในบางเรื่อง แต่นั่นแหละข่าวลือก็แค่ข่าวลือ ในกองทัพไทยมันไม่เหมือนหนังซามูไรที่เก่งแล้วได้ขึ้น มันมีระบบ มันมีสายปูน มันมีใครดัน แม่ทัพกุ้งอาจจะได้ใจมวลชนแต่ไม่ได้ใจผู้ใหญ่ ยิ่งพอจะเกษียณเร็วเลยกลายเป็นเสียดายแต่ไม่เสี่ยงเลื่อน บทสรุปเก่งแค่ไหนก็แพ้ระบบแต่แม่งโคตรเท่ สุดท้ายแม่ทัพกุ้งไม่ได้เลื่อนเป็นพลเอก ไม่ใช่เพราะไม่ดีพอ แต่เพราะระบบมันไม่เอื้อ เก่งจริงแต่เกมมันไม่ใช่ แม้จะไม่ได้ยศสูงสุดแต่คนจำนวนมากก็ยกย่องว่า แม่ทัพกุ้งเป็นนายทหารที่สมศักดิ์ศรีสมเกียรติและโคตรมีสไตล์ ซึ่งเอาจริงๆมันน่าภูมิใจกว่าได้ดาวอีกดวงบนบ่าเยอะเลย